สถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยในการสู้รบกันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลคลี่คลายนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกขายทำกำไรกลับลงมานะครับจนราคาเนี่ยหลุดกรอบ channel ของทิศทาง sideway up นะครับ ถ้าภาพใหญ่จริงๆเนี่ยเรามองเป็น low ของเดือนก่อนหน้าครับก็คือ 3,123 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่วานิชธนกิจขนาดใหญ่มองว่า Gold Spot อาจจะหลุดระดับ 3,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยเราก็มองว่าอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าทุกอย่างคลี่คลายหรือโลกสงบสุขนะครับเราก็มองว่าทองเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสลงมาต่ำสุดในรอบนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับระดับ 2,956 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
Follow the money.
อยากสอบถามตัวทองคำก่อนเลยครับคุณวรุตครับเพราะว่าต้องบอกว่าทองคำตอนนี้ช่วงนี้ดูมัน ไม่ค่อยไปไหนฮะสงครามอะไรก็ยังดูทำท่าจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับดูมันเหมือนหมดแรงไงก็ไม่รู้อยากขอคำแนะนำหน่อยครับว่าทองคำนะครับจุดเข้าเทรดเป็นยังไงบ้างครับแผนเป็นยังไงครับสำหรับทองคำครับผม
ก็ถ้าเราดูภาพกราฟราคาทองคำนะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยราคาทองคำมีภาพของการแกว่งในกรอบทิศทาง Channel Sideway Up นะครับก็คือแกว่งในกรอบ Channel สีเขียวตรงนี้นะครับค่อนข้างชัดครับแต่พอสถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยในการสู้รบกันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลคลี่คลายนะครับ <coughs> ภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกขายทำกำไรกลับลงมานะครับจนราคาเนี่ยหลุดกรอบ Channel ของทิศทาง Sideway Up นะครับดังนั้นเนี่ยการที่ราคาทองคำแกว่งอยู่ในกรอบ Channel ของ Sideway Up ลงมาชนกรอบด้านล่างแล้วเด้งกลับลงมาชนกรอบด้านล่างแล้วเด้งกลับแต่ว่ารอบสุดท้ายเนี่ยเกิดหลุดนะครับเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานกลับมาเป็นลบดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนในฝั่งทองคำตอนนี้อาจจะต้องเน้นเป็นลักษณะของการเปิดสถานะ short หรือเปิดสถานะขายนะครับทั้งนี้เนี่ยถ้าเป็นในส่วนของตัว GO U25 นะครับมี basis หรือมีส่วนต่างกับตัว Gold Spot เนี่ยอยู่ที่ระดับ 50 นะครับก็ จะมีแนวต้าน 3,408 ถึง 3,445 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นโซนเปิดสถานะขายนะครับถ้า Gold Spot เนี่ยดูจากกราฟเลย 3358 3395 นะครับเป็นกรอบด้านบน 3395 เนี่ยใช้เป็นจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนนะครับแต่ถ้าเป็น GOU25 เนี่ย3445 เป็นจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนนะครับทั้งนี้แนวรับนะครับเราประเมินไว้แนวรับย่อย 3,313 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน 3,292 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับคิดเป็น GOU25 เนี่ย3363 3342 นะครับก็ลุ้นการอ่อนตัวลงมาครับใครที่รับความเสี่ยงได้ สัปดาห์นี้เนี่ย Gold Spot ลงมา 3292 นะครับซึ่งถือว่าลงมาชนโลของเดือนมิถุนายนในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับดังนั้นเนี่ยการลงมาชนและเกิดจังหวะของการเด้งกลับหรือการ rebound กลับใครที่ขายเอาไว้สามารถ ลดสถานะขายลงได้นะครับทางนี้ต้องบอกว่าภาพของสงครามในตะวันออกกลางเนี่ยยากต่อการคาดเดานะครับเพราะแม้ว่าจะมีสัญญาณของการหยุดยิงในช่วงสั้นนะครับแต่เราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าสุดท้ายแล้ว อิหร่านจะกลับไปโจมตีอิสราเอลหรืออิสราเอลจะกลับมาโจมตีอิหร่านอีกหรือเปล่านะครับภาพสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสเด้งกลับหรือมีการฟื้นตัวกลับได้ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับอย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่อยากจะต้องจับตาถัดต่อจากนี้ไปนะครับก็คือการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐครับซึ่งคืนนี้เองเนี่ยจะมีการเปิดเผย เป็นตัว GDP ประจำไตรมาส 1นะครับของฝั่งสหรัฐซึ่งถ้าตัวเลขออกมาติดลบเหมือนกับประมาณการครั้งก่อนหน้าเนี่ยมองว่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยกลับมาหนุนให้ทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นไปแตะกรอบแนวต้านด้านบนที่เราให้ไว้ได้เหมือนกันนะครับถ้าไม่ผ่านอาจจะเป็นลักษณะของการเปิด short หรือเปิดขายนะครับ
อืม
สำหรับการเปิดสถานะขายเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างได้เปรียบครับเพราะว่าค่าเงินบาทก็มีภาพของการแข็งค่าด้วยนะครับดังนั้น ถ้าเราจะเก็งกำไรในฝั่งขายแนะนำเป็น GF10 Q25 นะครับก็ได้ทั้งภาพของตัว Gold Spot ที่แกว่งตัวในกรอบของ Sideway Down แล้วก็ยังได้ภาพของเงินบาทที่แกว่งตัวในทิศทางแข็งค่าหรือเป็นลักษณะของการลดระดับลงมาด้วยนะครับ GF10 Q25 นะครับจะมีแนวต้าน 51,940 52,510 บาทต่อบาททองนะครับเป็นกรอบในส่วนของการเปิดสถานะ short แล้วก็แนวรับเนี่ยเราประเมินไว้ 51,250 50,930 บาทต่อบาททองครับก็ถือว่าเป็นจังหวะดีครับที่ Gold Spot กับบาทเนี่ยมีภาพของการเคลื่อนไหวในทิศทาง sideway down เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย การขายในส่วนหรือการ short ในส่วนของฝั่ง GF10 เนี่ยก็จะถือว่าได้เปรียบนะครับเพราะว่าจะได้กำไรทั้ง Gold Spot ที่เป็นการแกว่งตัวในกรอบ Channel ของ Sideway Down และก็จะได้กำไรจากการแกว่งตัวของค่าเงินบาทในกรอบที่เป็น Channel ของ Sideway Down ด้วยเหมือนกันนะครับบาทก็แข็ง Gold Spot ก็ลงก็ถือว่าได้กำไร2เด้งนะครับอย่างไรก็ตามถ้านักลงทุนท่านใดอยากจะลงทุนในฝั่งของทองคำแท่งนะครับเรามองกรอบแนวต้านด้านบนสำหรับคนที่ถือทองคำแท่ง 96.5% เอาไว้แล้วแล้วยังไม่ได้ขายออกมานะครับดูว่าจังหวะทองคำ rebound หรือฟื้นตัวกลับเนี่ยจะผ่านแนวต้านหรือเปล่าถ้าไม่ผ่านแบ่งขายออกมาก่อนเพื่อลดความเสี่ยงนะครับแนวต้าน 51,650 52,200 บาทต่อบาททองครับโซนเข้าซื้อทำกำไรหรือซื้อคืนนะครับรับแรก 50,950 รับสำคัญไม่ควรหลุดคือ 50,000 กับ 600 บาทต่อบาททองครับ
โอเคนะครับ อันนี้คือตัวที่เป็นตัว Gold Spot ก็คือว่าตัว Gold ที่เป็นทองแท่งถูกไหมครับ
ใช่ครับเป็น
50,600 แนวรับตรงนี้ไม่ควรจะถอยต่ำลงมาถูกไหมครับ
ใช่เลยครับ
โอเคครับขอปรึกษานิดนึงครับเมื่อกี้เราจดตัว GF ไม่ทันนะครับ GF ตัวแนวที่ห้ามผ่านขึ้นไปนะครับกรณีที่มีการดีดตัวเนี่ยห้ามเกินตัวเลขเท่าไหร่นะครับ GF ครับ
ครับ GF10 Q25 นะครับต้านแรกเนี่ย 51,940 ครับแล้วก็ต้านสำคัญ 52,510 บาทครับ
โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นแนวต้านที่ห้ามทะลุขึ้นไปส่วนแนวรับที่ประเมินเอาไว้ในมุมของการ short เนี่ยลงมาแตะระดับ 5,000 50,000 ใช่ไหมครับแตะที่ระดับ 50,000 ถูกไหมครับ
51,250 ครับ
โอเค 51,100
แล้วก็ 50,000 กับ 930 บาทต่อบาททองครับ
โอเคอันนี้คือภาพของ GF นะครับซึ่งคุณวรุตประเมินเอาไว้ว่าถ้าสถานการณ์ที่ค่าเงินบาทอยู่ในเทรนด์ของการแข็งค่าแบบนี้นะครับการเล่น GF อาจจะได้กำไรหรือว่าได้แรงหนุนจากค่าเงินบาทด้วยทำให้ GF เนี่ยน่าจะได้ที่ แรงเหวี่ยงที่ดีกว่าในมุมถ้าเทียบกับไปลงกับ
ใช่ครับ
GO ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของทางทองคำนะครับก็ชัดเจนนะก็มองว่าตอนนี้เนี่ยถ้าวันนี้ตัวเลขสหรัฐประกาศออกมาแล้ว ดูดี GDP ดูดีอาจจะมีเด้งขึ้นไปอย่างไรก็ตามครับการเด้งนี้ยังคงอยู่ใน channel ของกรอบขาลงอาจจะเปิดสถานะ short บริเวณใกล้แนวต้านได้นั่นก็จะเป็นกลยุทธ์ที่ทางคุณวรุตมองไว้ถูกไหมครับ แต่ถ้า
ใช่เลยครับ
ออกมาไม่ดีแล้วดันลบอีกก็ follow short ยังได้อยู่ก็ประเมิน แนวรับที่คุณวรุตให้ไว้นะครับนะอันนี้ก็เป็นจุด แต่ว่านี่คือภาพรวมๆในช่วงนี้ใช่ไหมครับแต่ภาพใหญ่จริงๆแล้วมองว่า downside ของทองคำเนี่ยครับทาง YLG ประเมินว่า ภาพใหญ่เนี่ยอยู่ที่ราวๆไหนแนวรับหลักเลยของทองคำในรอบนี้ครับ
ครับ
เอาตัวเป็น Gold Spot ก็ได้ครับ
ครับถ้าภาพใหญ่จริงๆเนี่ยเรามองใกล้ๆโลของเดือนนี้นะครับ
อืม
ขอโทษครับเป็นโลของเดือนก่อนหน้าครับก็คือ 3,123 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็คือเป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของเดือนพฤษภาคมนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยโลของเดือนนี้เนี่ยอยู่ 3292 นะครับต้องบอกว่าเขายังมีการยกโลหรือยกระดับต่ำสุดในระดับรายเดือนขึ้นมานะครับภาพของการยกโลหรือยกระดับต่ำสุดในระดับรายเดือนขึ้นมาเนี่ยยังทำให้ภาพของตัวราคาทองคำในระยะยาวหรือในระยะกลางเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเขาเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบในทิศทาง
อืม
sideway up อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยการที่วานิชธนกิจขนาดใหญ่มองว่า Gold Spot อาจจะหลุดระดับ 3,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยเราก็มองว่าอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าความวิตกกังวลต่อภาพของสถานการณ์สงครามการค้ายังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าทุกอย่างคลี่คลายหรือโลกสงบสุขนะครับสงครามในตะวันออกกลางก็ยุติลงอย่างง่ายดายนะครับสงครามการค้าทุกประเทศก็ดีลกันได้เศรษฐกิจกลับมาดีเราก็มองว่าทองเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสลงมาต่ำสุดในรอบนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับระดับ 2,956 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระดับดังกล่าวเนี่ยดูว่าอาจจะห่างจากตรงนี้ประมาณ300เหรียญนะครับแต่ถ้าเราไปไล่เป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดจริงๆเนี่ยเป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของเดือนเมษายนที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำมีการขยับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาได้อย่างร้อนแรงนะครับมีการยกโลหรือยกระดับต่ำสุดในระดับรายเดือนขึ้น ดังนั้นเนี่ยจุดที่เป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของแต่ละเดือนเนี่ยถือว่าเป็นแนวรับในทางเทคนิคที่นักลงทุนระยะกลางหรือนักลงทุนในระดับรายเดือนเนี่ยเขาจ้องที่จะทยอยเก็บหรือทยอยสะสมอยู่เพราะหลายคนก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าโลกใบนี้เนี่ยมันจะสงบสุขจริงเพราะว่าการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ยังเป็นประธานาธิบดีอยู่เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
อืม ชัดเจนครับก็คือทางคุณวรุตนะครับกับทาง YLG ประเมินไว้ว่าสุดท้ายจริงอ่ะต่อให้โลกสงบสุขอย่างไรนะครับนะ2965โลเดิมเมื่อทำไว้เมื่อตอนเดือนเมษาเนี่ยก็ไม่น่าจะต่ำกว่านี้ได้ง่ายๆละนะครับแต่นี่ก็คือ in case ว่าโลกสงบสุขอีกนะถ้าไม่สงบก็จะแตะแถวนี้ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับอ่ะโอเคครับ
ครับ อาใช่ใช่ครับ
ทองคำชัดเจนมากๆครับคุณวรุตครับ
Follow the money.